นะครับ จะเป็นตัวที่คอยคุมให้ก็มาในสิทธิ์ ผู้เล่นอายุเกินนะครับ
บอลลงหลังมาที่สารัต บางเอาตัวรอดได้ครับบอลทุ่มของเรา เอาตัวบังแล้วโดนจิ้มออกไป ก็ยืน กลางรับเต็มตัวแล้วครับหน้าคู่เซนเตอร์พอดูแล้ว ถ้าชาลิวจะยืนสูงกว่าแล้วครับ
ครับ ก็ปัดกวาดเต็มที่ครับสารัต หลายครั้งที่เขาเล่นกับเมืองทองก็ตำแหน่งคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่อาจจะไม่ต่ำแบบนี้เต็มตัวเท่าไหร่ วันนี้ก็ถือว่า คนละบทบาทแล้วครับ
ชิติพัฒน์วางยาวใช้ความเร็วของเกริกฤทธิ์ไม่ทันครับบอลแรงเกินไป
ลองเอาจับมาครับ
ที่คิมเคฮิล
กิติศักดิ์สิครับแหม กชพงษ์นี่แต่หัววันเลย ออสเตรเลียไม่เล่นนะครับไม่ใช่เกม
เห็นหน้าตาคล้ายๆกัน
อ๋อครับครับ
บอล จังหวะสองเราฟาวครับเป็นอดิศักดิ์ที่ไปทำฟาว อาเมดนูมานนะครับ
จังหวะตรงนี้ครับ อดิศักดิ์นะครับเสียฟาวไปครับ อดิศรนี่ครับขออภัยครับ โอ้
ชนะที่ลงช่วยเกมรับบอลของทางมาลดีฟ โดยโมฮัมเหม็ดอาลิฟ ออกซ้ายได้ครับ เราโดยนูรูนลงมาช่วยแก้ไขได้ปล่อยตั้งเตะจากประตูแล้วครับจังหวะนี้อดิศร น่าจะได้วิชาจากไดกิอิวามาสะมาเยอะนะครับอดิศรพรหมรัก เป็นนักเตะไทยคนหนึ่งที่ บอกว่าในฉาที่ได้เล่นกับไดกิแล้วดูว่าเขาจะซึมซับเข้ามาได้ เยอะแค่ไหนนะครับ
ครับวันนี้เนี่ยสามในสี่เซนเตอร์อ่าสามในสี่กองหลังของทีมชาติไทยก็ บี ซี เทโรนะครับ แบ็กซ้ายขวาแล้วก็เซนเตอร์
กวินเปิดยาวขึ้นหน้ามา บอลจังหวะสองเป็นมาลดีฟได้ครับโดย ซีฟาสนฤบดินทร์ดักได้ นฤบดินทร์ ก็โดนจิ้มได้ซะก่อนโดยอับดุลอับดุลลา บอลเขาอยู่ที่อาลิฟนะครับ เราดักได้แล้วที่ชาลิว นูรุนไม่ถึงไม่ถึงอดิศักดิ์ กลางของมาดีฟเองก็ พวกสูงใหญ่ทั้งนั้นนะครับ ดูแล้ว เรามีตัวเล็กๆแต่มีความคล่องแล้วไปกับบอลได้ดี ถึงจุดหนึ่งแล้วถ้ากำลังขาลดลงเนี่ยดูตรงนี้เราน่าจะใช้ได้เปรียบได้แล้วครับ ควบแล้วจังหวะควบของ ชนาทิพย์ ย้อน มาให้ กับสารัต ชาลิว ชาลิวว่างวางแม่นๆกับนูรูนโดดลงพื้นเจอจิ้มทิ้งเอาได้โดยชามดูโมฮัมเหม็ดอ้าวเราได้ฟาวด้วยครับจังหวะนี้ชามดูไปฟาว
มาช้าไปนิดนึงนะครับทางด้านของชัมดู ด้วยความเร็วที่ดูเหนือกว่านะครับของนักเตะทีมชาติไทยครับ เรียกฟาวล์ตรงนี้ได้ครับโดยนุรุน
ลูกฟรีคิกของเรานะครับได้ลุ้น ตั้งแต่เจ็ดนาทีแรก ดูเป็นเกลือกฤทธิ์ที่จะเป็นคนเล่นครับ ผู้ตัดสิน เส้นสัญญาณแล้วตักตักไปเสาสองว่าโดนคาน ธงขึ้นว่ามีการฟาวล์ครับ
ตรงนี้ก็ครับผมไปชนใส่ผู้รักษาประตูนะครับในจังหวะที่จะออกมาตัดบอลแล้วครับ
มี อ๋อนฤบดินทร์ครับ
อืม ก็ค่อนข้างชัดนะครับ
นฤบดินทร์
ใช่ครับ
โมฮัมเหม็ดจาสลานเปิดยาวออกมา บอลจังหวะสองเขาเก็บได้ บอลบนพื้นของมาลดีฟบ้างครับ แต่อุ่นเครื่องเจอกันมา ปั๊มกันตรงนี้ช่วยดีครับนฤบดินทร์ ช่วยแล้ว เคลียร์บอลออกข้างเป็นบอลทุ่มของทางมาลดีฟ โมฮัมเหม็ดอาลิฟดู เป็นกลางตัวคอยบี้กับ ชาลีชปุยแล้วก็ ทางสหรัฐของเรานะครับ ทุ่มผิด เราได้ทุ่ม นะหรือบอดินจะทุ่มนะครับ ทุ่มกับนูรุน เล่นหนึ่งสองกันไม่ได้จังหวะแล้วก็บอลของทางอับดุลอัดุลลากับดันทีมเราดักได้พีรพัฒน์ พีรพัฒน์ ย้อนมาให้กับชิติพัฒน์ ซ้ายเกลิกฤทธิ์ เกลิกฤทธิ์วางให้ ชนาทิพย์หาครับชนาทิพย์บอลแรกมันไม่ค่อย เชื่องเท่าไหร่ ธีรพัฒน์ ย้อนหลังมาให้ ถึงเกริกฤทธิ์ถึงจังหวะหลอกหลอกสวยอย่างนี้อาครับเกริกฤทธิ์ ถึงจังหวะหลอกยังไม่เปิด ไม่มีช่องแล้วให้พิรพัฒน์เบิ้ลเบิ้ลโค้งเสาแรกโดนเขาดักทิ้งออกไปโดยอาเมดนูมานแหละครับ
จอตรงนี้ก็ลงมาช่วยซ้อนได้พอดีนะครับอาเมด ด้านซ้ายของเรามีตัวเร็วๆเยอะนะครับทั้งพิรพัฒน์ทั้งเกิกฤทธิ์แต่ว่าแหมเมื่อสักครู่นี้ยังหาจังหวะเข้าไม่ได้ครับ
เรา เป็นลูกเตะมุมของเราแหละครับ โดยนูรุน โดนแก้มาแถวสองเกลิกฤทธิ์ไม่ใส่ให้คิดเหลี่ยมหน่อยๆเราดูจังหวะจะสวนของทางมาลดีฟบ้างครับ แฮนด์บอลที่เกลิกฤทธิ์ ไม่ให้เขาโตได้เร็วแล้วครับ ลูกฟรีคิกของมาลดีฟโดยอาเมดนูมานบอมบอมยาวใช้ความสูงใหญ่เราดักได้โดยอดิศรแล้วสลัดลงพื้นตวัดต่อเลยครับ ยังไม่แม่นพอ มาใหม่ก็ติดอดิศรข้างหน้าอดิศักดิ์ ยังยังเก็บไม่ได้ เป็นบอลของมาลดีฟแต่เล่นแบบนี้เป็นลาวครับเราลงพื้นได้โดยพีรพัฒน์ พีรพัฒน์ให้เกลิกฤทธิ์ เล่นกับสารัตแหละครับ ธนาทิพย์ให้เกลิกฤทธิ์ตัวเล็กๆของเราอยู่ใกล้กัน ดู สารัต ไกลๆนฤบดินทร์แอบอยู่ ไกลไปครับสารัตไม่ไม่เสี่ยงเล่นสั้นไม่ไม่แม่นเท่าไหร่โดนดักได้ซะก่อนโดยชีฟาสแล้วชีฟาสจะลุย จ่ายทุกช่องขึ้นมา วีอับดุลอับดุลลาเปิดย้อนย้อนมาแถวสองสารัตมาดักไว้ได้ครับ เราค่อยๆต่อบอล เกิดฤทธิ์เข้าในให้สารัต ขวาชาลิว ชาลิว นฤบดินทร์แทงต่อนุรุน เจอจิ้มทิ้งออกไปได้โดยตามดูโมฮัมเหม็ดแหละครับ
ในช่วงต้นก็ทางด้านมาลดีฟเนี่ยใช้เกมที่เข้าถึงเราประชิดตัวเร็วนะครับไม่เปิดโอกาสให้กับพวกแนวรุกได้ใช้เวลามากนะครับ ก็ต้องดูว่าแหมด้วยระบบการเข้าทำและทักษะต่างๆเนี่ยจะถ่างโซนออกได้มากน้อยแค่ไหนครับ
สารัต เล่นกับนฤบดินทาง ธนาทิพย์แหละครับเราโดนดักได้แล้ว อ่าตัวนี้เราได้เขาพลาด ชาเลวสั้นๆ กับนูรูน นูรูนฝากโอ้โหไม่ถึงครับไม่แม่น เป็นบอลโต้ของมาลดีฟบ้างจับขึ้นโดยโมฮัมเหม็ดอิลูฟลาน อิลูฟลานก็เสียบอลเหมือนกัน ยังยังอยู่ที่กลางสนามส่วนใหญ่แหละครับ เราก็ยังเข้าไปในพื้นที่อันตรายของเขาไม่ได้เขาก็ยังมาไม่ถึงเหมือนกัน สารัต วางยาวให้นูรูนใช้ความเร็วแต่บอลแรงเกินไปครับ
อืม ตอนนี้เนี่ยสิบนาทีแรกเดินทางผ่านไปแล้วนะครับ ยังออกมาสกอร์เดิมครับศูนย์ประตูต่อศูนย์
ชาสลานเปิดโด่ง อดิศรดักไว้ได้ ชนะทิพย์ไปกระแทก ไปกระแทกใส่มูซ่ายามินก่อนเลยโดนจับฟาวล์แล้วครับ
ดูนะครับจังหวะตรงนี้เนี่ยชนก่อนนะครับ